สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เช็คเลยนะครับ สิบสี่ จังหวัดไหนบ้างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศล็อกดาวน์ห้ามผู้คนเดินทางเข้าออกพื้นที่คุมเข้มสกัดโควิดแพร่กระจายในพื้นที่หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นอีกนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ซึ่งล่าสุดพบว่ามีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย รวมแล้วผู้ป่วยสะสมจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิตใหม่เพิ่ม สาม ราย รวมสะสมเป็น สามสิบ ราย ผู้ป่วยกลับบ้านได้รวม แปดร้อยแปดสิบแปด ราย ส่งผลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องยกระดับความเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่จะเดินทางเข้าหรือผ่านพื้นที่ ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้มีทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศล็อกดาวน์ห้ามคนเข้าออก เว้นแต่เพื่อประโยชน์ในการรักษาพยาบาล การขนส่งสินค้าจำเป็น สินค้าอุปโภคบริโภค หรือได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเป็นกรณีไป และผู้ที่ได้รับการยกเว้นจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สามสิบห้า วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และข้อ เจ็ด วงเล็บหนึ่งของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วงเล็บฉบับที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับ สิบสี่ จังหวัดที่มีการประกาศล็อกดาวน์ดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่ง จังหวัดเชียงราย ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง จังหวัดตาก ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม จังหวัดน่าน ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ จังหวัดแพร่ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า จังหวัดตราด สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป หก จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน เป็นต้นไป เจ็ด จังหวัดภูเก็ต ระหว่าง สามสิบ มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปด จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ หก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม เก้า จังหวัดสตูล ระหว่างวันที่ สาม ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบ จังหวัดปัตตานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สิบเอ็ด จังหวัดยะลา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สิบสอง จังหวัดนราธิวาส ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สิบสาม เมืองพัทยา ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ สิบสี่ จังหวัดระนอง ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านครับ ขอบคุณครับ